สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันผู้โดดเดี่ยวในตอนที่ สี่สิบ กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ กระหม่อมคิดว่าฝ่าบาทเห็นเครื่ององค์บุรุษข้าจะปฏิเสธ คิดไม่ถึงว่าจะโปรดเช่นนี้ ถ้าเป็นเจ้าแล้วก็ดูเหมือนว่าก็ใช้ได้เลย นี่เจ้าพูดเองนะ จริงสิ ยังมีข้าหลวงอยู่นะ อย่างนี้ไม่ใช่ว่ายิ่งตื่นเต้นรึ ไม่คิดว่าซูจี้จะมีลูกเล่นได้น่าดึงดูด แค่ล้อเล่นเท่านั้นแหละ ฝ่าบาทวางแผนต่อไปยังไง กับท่านอาต้องคิดบัญชีระยะยาว รอกลับพระราชวังค่อยว่ากัน ผู้ว่าการหลวนก็ให้ชิงเซวียนหาที่กักบริเวณไว้แล้วกัน ที่สำคัญที่สุดสถานที่กักขังควรจะหาคนที่ซื่อตรงที่เหมาะสม เรื่องบรรเทาสาธารณภัยต่อจากนี้ก็ยกให้เป็นความรับผิดชอบของเจ้าทั้งหมดเลยแล้วกัน พอพวกเราไป คาดว่าท่านอาคงจะตามไป ด้านนี้ก็คงวุ่นวายน้อยลงมาก ฝ่าบาททรงโปรดอภัย กระหม่อมทำให้เรื่องวุ่นวายเช่นนี้ ฝ่าบาทโปรดลงโทษ เรื่องนี้อยู่เหนือความคาดหมายของเจ้า ไม่ต้องตำหนิตัวเองหรอก เจ้าแค่จัดการเรื่องบรรเทาสาธารณภัยให้เรียบร้อย ไม่ผิดอะไรหรอก เฮ้ เป็นครั้งแรก ไม่มีประสบการณ์ เป็นเรื่องยากที่จะไม่ผิดพลาดอะไรเลย ไม่เป็นไรหรอก ขอบพระทัยฝ่าบาทและใต้เท้าที่ช่วยให้ความสะดวกสบาย ไม่รู้ว่าฝ่าบาทและใต้เท้าจะออกเดินทางยามดึกเตรียมไปที่ไหนรึ ผู้ว่าการหลวนตกม้าข้าก็เลยจะจัดคนใหม่มารับช่วงต่อให้เร็วที่สุด เจ้ามีผู้ใดแนะนำหรือไม่ กระหม่อมมีเพื่อนร่วมงานอยู่บ้าง แต่ละคนล้วนยอดเยี่ยม เพียงแต่แต่ละด้านล้วนยอดเยี่ยม เพียงแต่ เพียงแต่อะไร พวกเขาผิดหวังในตัวฝ่าบาท ท้อแท้ บางคนก็กลับบ้านเก่าบ้านเกิด บางคนก็หางานทำทั่วไปเพื่อเลี้ยงชีพ เจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ใด นี่คือเพื่อนร่วมอาชีพคนนั้นที่เหวินซางซูพูดถึงรึ น่าจะไม่ผิดนะ ยอมแพ้ ใจนี้แหลกสลายไปหมดแล้วล่ะ ท่านคือหลินเย่รึ พวกเจ้าเป็นใครกัน พวกเราคือคนที่เพื่อนร่วมงานของท่านเหวินซางซูแนะนำมาน่ะ หมายความว่าอย่างไร ตอนนี้เขาอยู่ในพระราชวังได้รับการเลื่อนตำแหน่งก็แนะนำให้มาหาท่านโดยเฉพาะเลย ไม่คิดว่าตอนนั้นพูดว่าจะกลับบ้านด้วยกัน เงียบๆ เขากลับแอบไปรับราชการเสียแล้ว ข้าน่ะไม่เหมือนเขาหรอก ข้าไม่สนใจงานราชการ ทำไมเล่า เฮ้อ ๆ ในพระราชวังนั้นจะมีคนดีอะไรกันเล่า ก่อนหน้านี้ข้าถวายรายงานกับเหวินซางซูไม่ได้รับการอนุมัติ ชีวิตของข้าสองคนก็เกือบรักษาไว้ไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้กำลังปั่นป่วน ฮ่องเต้นั่นก็เป็นกระสอบฟาง ไม่สนใจเรื่องจริง ไม่ฟังคำคน กล้าหาญมาก นี่ นี่พูดได้ไหม ยังจะให้คนอื่นด่าตัวเองอีก ด่าได้ดี เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ อ่านได้ที่ Facebook นะคะ แล้วก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ